อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ เอ่อ นี่ก็ช่วงมาก็มาอยู่ที่สวนครับอยู่ ที่บ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับวันนี้ก็จะมาชาร์จ รถไฟฟ้านะครับเดโก้นะครับด้วยพลังงาน ทดแทนนะครับก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็น เป็นระบบ ดี ซี ชาร์จนั่นแหละครับ ด้วย ค่าไฟศูนย์บาทนะครับแต่ก็ต้องลงทุนซื้อแผงโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับ โอเค กันยาวๆประมาณสามสิบปีได้นะครับ ก็สมัยก็ใช้ รถมอเตอร์ไซค์เดโก้นะเอามาจากกทมนะครับ ก็มาใช้ที่สวน เดโก้รุ่นซูซูนะครับ โอเคเดี๋ยวก็เปิดตัวชาร์จก่อน ตัวนี้จะเป็นเหมือนอ่าระบบ switching charge นะครับก็คือ charger นั่นแหละครับ เสียบปลั๊กเข้าไปตัวนี้อาจจะไม่สวยหรู เท่าไหร่ไอ้นี้ น็อตมันหล่นหาย ก็จะมาก็ใช้หลายอย่างนะครับเผื่อใครจะไปใช้ ให้ดูแผงแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กอยู่นะครับ มาจากโน่นนะฮะจากบ้านสวนหลังเล็กๆนู่นนะครับ ดูด้วยใช้อะไรบ้างนะครับ เปิดทีวงทีวีชาร์จแบตได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างแมววัดโวลต์ให้ดูก่อน ตอนนี้ต่ออนุกรม ใช้แผงโพลีนะครับช่างแมวตอนนั้นก็ก็ก็งบน้อยก็ใช้ถ้าใครงบเยอะก็ ซื้อแผงใหญ่นะครับจะดีนะครับจะใช้ได้เยอะ เดี๋ยว เติมติดวะ ต้องไปขยับฐานนะฮะตั้งเป็น ดี ซี โวลต์นะครับ เดี๋ยววัดโวลต์ลอยกันฮะยังไม่เสียบโหลดนะตอนนี้ ยังไม่เสียบปลั๊ก สองร้อยเก้าโวลต์นะครับ เท่าที่เห็น นี่นะ ไม่เกินสามร้อยโวลต์ก็ได้หมดนะครับ จิ้มไม่ให้โดน นี่นะครับ โวลต์ลอยนะครับสองร้อยเก้าโวลต์นะครับ จะมาตีไว้ ดี ซี สองร้อยโวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาปลั๊กมาเสียบได้เลย ตอนนี้จริงๆเป็นปลั๊กมีกาวทั้งมาเจาะรูนะฮะนี่ปลั๊กธรรมดา เจาะรูรูหนึ่ง โอเคก็เสียบเข้าไป อ่า จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะไฟสีแดงติดนะครับ ถ้าเต็มขึ้นเขียวนะครับตัวนี้ แอล อี ดี สังเกตง่ายๆถ้าทำงาน พัดลมตัวนี้จะหมุนนะครับ เนี่ยที่เสียงพัดลมนี่ก็คือทำงาน อ่ะเดี๋ยววัดโวลต์ดูอีกทีนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่า เสียบโหลดแล้วก็เหลือร้อย ร้อยสามสิบสองโวลต์สามสามโวลต์นะครับ โอเคตอนนี้แปดนาฬิกานะครับช่างแมวชาร์จแล้วนะ ถ้าเช้าจะชาร์จเข้าดี ก็ดูอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับทำงานเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เอ ซี ตั้งแต่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบหก ถึงสองร้อยหกสิบสี่โวลต์นะครับถ้าเป็น ดี ซี มันถึงสามร้อยโวลต์นะครับ ก็ตีไว้ตั้งแต่ร้อยสิบนะครับ นี่เจ็ดสิบสองโวลต์สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้ ดี ซี ออกสิบห้าแอมป์นะครับเวลาชาร์จแต่กินไฟถ้าไฟ เอ ซี ก็ประมาณ ห้าจุดห้าจุดสี่ แอมป์ ห้าจุดห้า แอมป์ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปจับกระแส ดี ซี นะครับว่า ดี ซี เท่ากินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่างแมวต้องไปจับด้านในนะครับก่อนจะไปจับกระแสเดี๋ยวดูแผงกันนะครับ แผงก็พยายามอย่าให้บังนะครับนี่แสงแดดมาแล้วนะครับแปดโมงเช้า บ้านอยู่หลังเขา โอเคนะครับนี่ แผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์นะห้าแผงนะครับ แผงที่หกแผงนั้นไม่ได้ใช้แผงนั้นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ใช้ตัวนี้ใช้กระโหลกปั๊มน้ำแล้วก็ใช้ระบบ ปลั๊กอะไรได้หลายอย่าง โอเคโพลี ถ้าใครมีกำลังเยอะก็ใช้เป็นโมโนนะครับ อันนี้งบน้อยก็โพลีไปก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวมาจับกระแสแอมป์นะนี่ต่อเป็นธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรใหม่ จับกระแสแล้วนะครับ วิ่งได้น้อยอยู่นะ แล้วแต่แผงผลิตไฟได้นะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดศูนย์นะครับ ตีไว้ไม่เกินสองแอมป์นะครับตอนนี้ ถ้า แดดร้อนๆก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับ แล้วช่างแมวก็ มีใช้อย่างอื่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เปิดทีวีได้แล้วนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับขอให้มีแสง เปิดทีวี อ่ะตัวนี้จะเป็น ดี ซี นะครับ ทีวีเขาก็เปิด ก็คือดูดูหนังฟังเพลงได้อะครับ นี่ฮะ
ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า หน่วยหรือว่ายูนิตนั่นเอง
โอเค อ่ะค่าไฟศูนย์บาทนะครับ
บาทมาคูณก็จะได้ประมาณ สามสิบหก
ใช้กลางวันได้ ถ้ากลางคืนจะใช้ก็มีแบตสำรอง ตัวนี้แผงหนึ่งก็ใช้ตัวนี้ฮะ สิบสองโวลต์นะฮะชาร์จแบตเตอรี่นะ ก็คือแบตตัวนี้ อีกหน่อยก็เป็นเปลี่ยนเป็นลิเธียมนะครับอีกทีหนึ่ง อืมอย่างหนึ่งก็ชาร์จเครื่องเสียงได้นะครับเนี่ย ตู้ลำโพงนี่นะ ตัวนี้มีมีชาร์จแล้วนะ สาธิตให้ดู ตัวนี้ ดี ซี สิบห้า ตัวนี้อะแดปเตอร์เล็ก ชาร์จลิเธียมก็สามารถชาร์จได้นะครับ ปิดทีวีไปแล้ว ตัวนี้ถ้าชาร์จเต็มจะขึ้นเขียวไอ้สีนี่นะ สีฟ้านะครับ อันนี้ชาร์จไว้แล้วเต็มแล้ว ถ้าเวลาเขาแบตน้อยก็จะขึ้นสีแดง แดงก่อนแล้วก็ เต็มก็คืออันนี้คือแบตเต็มนะครับ นี่แหละครับ การใช้ ไฟฟ้า ค่าไฟศูนย์บาทจริงนะครับ โอเคครับ ก็ใช่ไหมก็ใช้ค่าไฟศูนย์บาทจริงนะครับ ใช้ปั๊มน้ำชำระที่บ้านสวนนะครับแต่ก็ถ้ามาอยู่บ้านสวนที่ อำเภอสังคม <laughs> บ้านลำพูพานผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนี่ ก็พยายามจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแทบแทบไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมหันมาใช้รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ หรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็เลือกตัวเดโก้นะครับ เพราะราคาเขาไม่ ไม่หนักมาก ก็ทดสอบมาหลายอย่างแล้วก็โอเคนะ ตัวนี้ก็มีเชื่อมโครงเชื่อมขา ดูในคลิปที่ยังมาทำก่อนอันนี้ก็ได้นะครับว่า ใช้หนักขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งบรรทุกนะครับ แล้วก็ขับเที่ยวได้ ก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ก็หน้าหนาวหนาวนะครับ <laughs> เดือนมกรานี่ยังหนาวอยู่กลับพอดีที่มากลับมา เที่ยวสวนมาดูสวนนะครับ ช่วงหลังปีใหม่นะครับ ยังไง ก็ถ้างานลูกค้าที่ติดอยู่ก็ยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับ ช่วงนี้ขอ ลุยสวนตัวเองก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการใช้พลังงานทดแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ กับบ้านสวนนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทจริงนะครับ แต่ก็ มีลงทุนต้องลงทุนซื้อแผงหน่อย ก็ตัวนี้ใช้เวลาใช้นานแล้วนะ น่าจะ ห้าหกปีแล้วนะหกเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ยาวครับสามสิบขึ้นไปแหละครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานหนักมากครับ ก็เผื่อใครจะตัดสินใจในการจะใช้พลังงานทดแทนนะครับ สู้ๆครับ เราต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนอยู่บ้านอยู่บ้านนอกอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือประเทศไทยเรามีแสงแดดเยอะอยู่แล้วนะครับ คือมันภาคอีสานเนี่ย มันเหมาะสำหรับแผงโซลาร์เซลล์มากนะครับ เพราะแสงแดดบ้านเราเยอะ โอเคครับนี่ชาร์จสักพักแล้วนะครับ แปดสิบ แปดสิบโวลต์เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้สิบโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูจับกระแสแอมป์อีกที ถ้าตอนเช้าๆมันจะแอมป์มันจะน้อยครับ เพราะแผงผลิตไฟได้น้อยนะครับ เดี๋ยวดูตอนนี้นะสิบโมง แอมป์ตอนสิบ นาฬิกาดูนะครับ โอเคเดี๋ยว ต้องตั้ง ดี ซี อ่ะ สี่จุด สามหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโพลีนะครับ มันก็ ต้องรอแดดหน่อย แต่ถ้าแผงโมโนก็จะเร็วกว่านี้ สี่จุดสองศูนย์ นะตอนนี้ ก็คงไม่เกินห้าแอมป์นะตรงที่เต็มที่ ให้ดูนะครับ ก็จะมีใช้ปั๊มด้วยก็เลือกเอาถ้าชาร์จรถอยู่ก็ไม่ใช้ปั๊มนะ